ร้อนแรงฝ่าดราม่าค่ายดังคว้าตัวเอ๋อดีตภรรยาครูไพบูลย์รับบทเป็นนางเอกยังคงเป็นกระแสร้อนแรงหลายคนต่างจับตามองสำหรับประเด็นของกระต่าย พรรณนิภากับไพบูลย์แสงเดือนหลังออกมาเปิดใจรับว่ามีลูกด้วยกันพร้อมทั้งบอกเกิดจากความรักทั้งสองคนและครูไพบูลย์ก็ได้เคลียร์ประเด็นอดีตภรรยาที่เลิกกันไปแล้ว3ปีที่แล้วเอ๋มิราท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการและแฟนคลับเข้าให้กำลังใจจำนวนมากล่าสุดประจักษ์ชัยไหทองคำได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กว่าแฮชแท็กเมื่อวานครูตั้มแอนครูแอนพามาฝากผลงานฝากให้ช่วยผลักดันขอคำแนะนำวันนี้วางแผนที่ปั๊มปตท.เสร็จต้องมาคุยกับพ่อแม่นักร้องลงตัวจึงติดต่อนางเอก MV เตรียมถ่ายวันอาทิตย์นี้ได้น้องเอ๋มิราฮอตสุดจากรายการโหนกระแสฝากติดตามผลงานดนไป่ผิดศีลข้อ3มาดนไป่น้องนิวเตยสุชาดาต้นฉบับจากค่ายอีซี่อีสานไหทองคำดนไป่เพลงอินดี้มามืดฝ่าโควิดคว้านางเอก MV สุดฮอตร้อนแรงสถานโซเชียลน้องเอ๋มิราร่วมแสดงนำพรุ่งนี้ถ่ายทำดนไป่นิวเตย